อ้าวยังบ่เซ็นบัด
อืม ฮ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปต่อบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหาสาว สาวพลสาวแต้วเนาะ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ ว่าสิหวนกลับคืนบาดนี้ เจ็บท้องพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็บท้องนี่คือ เจ็บท้องแบบ แบบว่า เจ็บคือเจ็บท้องว่าเจ็บท้องถ่ายก็บ่แม่นบ่ขออนุญาตนำเนาะมันเจ็บแบบบิดจุกอะนะ เนาะ เมื่อกี้นี่ก็บ่ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้วกแตกพี่น้องเอ้ยกี้นี่ก็ กินยาลงไปแล้วโดดป๊าโธ่ ฮ่า เติบหนึ่งอยู่เนาะกำลังฮากออกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย <coughs> มันเจ็บแบบบิดๆอะนะ บิดเสียบเข้าอะนะ
เจ็บ เจ็บไปเสียบ หรือว่าเป็นกระเพาะบ่เนาะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ้า เป็นจั่งใดเนาะเมื่อคืนนี่เอ่อยังอั่น อยู่ อ่าเยี่ยมยามของทางอั่นแม่บ่าวสาลีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นไปซั่นข้อยก็คิดย้านคือกันนะบาดนี้ เออบ่รอดไปจักดอกรอบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเว้าอยู่เมื่อคืนนี่เกือบขึ้นเคียงว่ะเนาะ
เอิ้นเอิ้นหาบ่ได้เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอิ้นหาแล้วจะขึ้นเลยนี่บ่ไหวบัดนี้
บ่ สิบ่รอดอีหลีบ่เนาะ อ้า มันเจ็บได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็บแบบหุ่มๆอยู่นะ กินยาลงไปแล้วนี่ โอ้ ยานี่ก็ซื้อกินแล้วนี่ กินยานี่ก็บ่บ่ไข้เลย นี่พี่น้องเอ้ย ยาที่บ่ใช่ซื้อกินเช้านี่นะ นี่ ยาตัวนี้ กับยาตัวนี้นี่ กินยาตัวนี้แล้วลงไปกินนี่จัง
หาออกบ่
ห้าออกนะมันแบบ
อ๋อ
มันโอ้ยเป็นจั่งใดบุนี่ บอกบ่ถูกคือกันพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่
จั่งใดเราปวดบ่
หือ
ว่าจั่งใด
อ้ายพี่น้องเอ้ย อ้า
เจ็บแฮงบ่
มันแบบพอดีอยู่ยากนะ
อยู่ยาก
แม่น เจ็บ
หรือว่าเรารอเบิ่งอาการจักหน่อยบ่หรือว่าจั่งค่อยไป
เจ็บท้ายก็บ่แม่นบาด เจ็บแบบหุ้มหุ้มเสียบ
ว่าว่ายึงไว้คือสิตดสิหยังก็บ่ตดเนาะ
บ่บ่บ่ตดซ้ำบาด
เออ
อ่า เมื่อเช้านี้ก็เข้าไป เยี่ยมทางแม่บ่สดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ก็ว่าสิพากันไปเวียกกันแหละเนาะ
โดยๆ
ก็ว่าสิพากันไปเวียกแล้วก็ตอนแลงว่าก็สิพากันแวะเข้าไปหั้นนะ
เออ
เอาอ่า ว่าสิดีว่าเมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่โรงหมอแม่นบ่
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้เป็นจั่งใดคือสิมีแต่ผู้เจ็บผู้เป็นแท้บัดนี้
เนาะ
คือแบบมาพุบพับพร้อมกันแท้เนาะ
โจมตีแบบแบบกะทันหันแล้วเนาะ
อ่า เจ็บเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบมันหุ้มๆอยู่อะนะ ว่าสิพักผ่อนเบิ่งก่อนบ่วะ ว่าสิไปหาหมอแต่ว่า เอ่อว่าสิย้านได้เดียวเดี๋ยวนี้น่ะไปกวดแล้วย้านว่าสิติ่งแดะเพิ่นสิปาดให้ซี้นะ
ตก จะตกใจบ่
<laughs> เออมันเออนี่ทำใจบ่ได้นะพี่น้องเนาะแบบว่า
แต่ว่า
เอาสิปะเขาว่าเอาสิปาดอีกบ่นะมันย้านแต่ว่าย้านตัวมันเป็นตัวนั้นนะนี่น่ะ
บ่แต่ว่าเราไปกวดมันก็ดีเดะ เราจะได้รู้ว่าเราเป็นหยังเดะ
อืม
รถรางก็หลายช่วงเนาะ
รถก็หลายเนาะ
แม่นหลาย ฝนก็ตกมื้อเช้านี่เนาะ
โอ้
โอ้ยฝนก็
เออ
พี่น้องเอ้ย กินฮากว่าเศษ
เก็บเรียบร้อยเนาะ
อิ่มเรียบร้อย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะบ่ เออมันนั่นดีนะ อ๋อโตเกือบเป็นเบิดในท้องเลยกินนี่
จะว่าเบิดแล้วบ่จักได้
โอ้ยังได้ไปหาหมออยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปกวดเบิ่งก่อนก็ว่านั่นก็เนาะ
แม่นต้องไปกวดเดะ
ว่าสิกินว่าตอนแรกน่ะว่าบ่อยากไปพี่น้องว่า สิกินยา กินยาอิหยังเบิ่งก่อนแหละ พังเบิ่งอาการแล้วคันว่ามันไข้ก็ไข้ไปเลยซี้นะ อ่า อันนี้บัดกินบัดยังสิซื่ออยู่บาด
คือบ่ได้กินติ
คือบ่ได้กินยาเลยนะ เขาเจ้าสิว่าบ่แซ่นเมารถเด้นี่เนาะ
บ่ดอกขับรถมานี่ก็จะได้
<laughs> อ้าโธ่บ่ว่าเพิ่นว่าเขาเจ้านำทางนั่นเดะ
โอ้คำทางบ่
อ้าพี่น้องเอ้ย ยังได้ไปอยู่รอบนี้ก็บ่รอดดอก แต่ว่าโทรบอกแม่อนุนน่ะหยังแล้วเนาะว่าเจ็บท้องว่าซั่นนะแต่ว่ามื้อเช้านี้ก็เจ็บเลยนะมีอาการเจ็บตั้งแต่เช้านี้แต่ว่ามันบ่แรงซื่อๆนะ
วันนี้มันเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นบ่
มันยัง มันมันเริ่มเจ็บมันเจ็บคือสิหุ่มๆอะข้อยว่าคิดว่ากินข้าวแล้วมันสิเซา กินข้าวแล้วก็ยัง
ตะกี้ว่ายังว่าเจ็บท้องหิวข้าวอยู่บ่
อ่ากินข้าวแล้วก็ยังซื่อๆอยู่บาดนี้
มันบ่แม่นเด้อติเนาะ
แม่นบ่แม่นแล้วเด้อบัดนี้ว่า อ่า ไผน่ะ
จริงนะไล่หมามันทาง
อ่า โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาขึ้นมารถพี่ก่อนมาซะดิ อืม
รอดบ่น้อบ่แสนเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อ่าเบิ่งๆไปหาเบิ่งรถหม้องจอดรถใหม่ๆก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ยช่างเป็นแท้ เจ็บบาดเดียวอันนี้ อ่า หากออกคิดว่ามันสิห่วยบัด ก็บ่ห่วยคือเก่า
ยังเจ็บคือเก่าบ่
เจ็บ หุ่มคือเก่า
เจ็บบ่ไข้แน่ได้บ่
มันแบบเสียบอื้อนะเสียบเจ็บเออเสียบเจ็บเสียบหั้นนะ
อืม อืมสิบ่ทางเข้าเรือนเขาเจ้าบ่
เนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาเราจั่งออกก็ได้ อ้อเถอะ อ้อ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขนาดทีมงานเราบาดนี้
ได้ไปหาหมอแล้ว
ฮักแท้นี่เราก็ต้องไปแหล้วไปกวดเบิ่ง บัดไปกวดบัดย้านบัดตกใจสิบ่
เคยมีประวัติมีประวัติเลยเด้
นั่นแหละ ย้อนว่ามีประวัติแล้วจั่งบ่อยากไปแม่นบ่ จั่งว่าย้านตกใจแบบเออมันเป็นหั้นเป็นนี่มันก็สิอุกอั่งแหน่เนาะ
ตอนไปกวดตอนนั้นน่ะเพิ่นก็ว่าเป็นไส้ติ่งแต่ว่าบ่แซ่บ่ได้ปาดมันเซาก่อนอันนี้ก็
อ๋อ
อ่า
เที่ยวไปตอนนั้นบ่
แม่น
อืม
ว่าบัดนี้ก็ว่า แต่ว่ามันมันก็บ่ได้เจ็บเลยคือเราบีบข้างนี้มันก็บ่ได้เจ็บเลยมันเจ็บท้องนะบ่ได้ก็ เจ็บท้องเนาะเราเจ็บท้องแบบคือเรา อาหารเป็นพิษซี้อะนะ
ประมาณนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ย แม่เจ้าเป็นจั่งใดไอ้เช้านี่เพิ่นก็ไข้แหน่บ่ มาแต่ห้อง
ลาวก็ออก ไปห้องนั้นนะห้องออกจากห้องผ่าตัดแล้วก็ นอนพักคืนนี้ แล้วก็เพิ่นให้ออกไปเช้านี้เด้จักห้องหยัง
ย้ายห้องใหม่บ่
ย้ายห้องใหม่
อืม
คืนนี้ก็นอนเฝ้าแม่แล้วเมื่อคืนนี้ก็
บ่ได้นอนว่าซั่นเมื่อคืนว่าซั่นเมื่อนอนเรือนแต่ตอนเช้าออกมาพี่น้องเนาะ
อืม นอนนอนแหน่บ่นอนแหน่เมื่อคืนนี้ก็แบบเราก็ระแวงหั้นนะ
อา
แต่ว่า
ว่าสิหาว่าสิไปหาสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะสาวแต๋วกับสาว สาวฝน น่ะซื้อกับน้องเตี้ยเป้าหมายมื้อนี้น่ะคือว่าสิไปหา เอ้ยอ่าสาวฝนน้องเตี้ยสาวแต๋ว เพราะว่ามีเครื่องอยู่ในหลังรถนี่เด้นี่เอาไปนี่
เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไปบ่ฮอด เนาะ
บ่ฮอดดอก
เพราะว่าเจ็บท้องก่อนพี่น้องเอ้ย
กลับสิกลับแล้วเด้นี่
อ๋อมันก็ต้องกลับแหล้วเพราะว่าเราก็เจ็บ ก็โอกาสหน้าเนาะโอกาสหน้าถ้าว่าเราเซาเราก็จั่งไป
อ้า
จั่งใดก็เราสิไปต่อมันก็บ่ได้เดะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็เจ็บเข้าแล้ว เราก็ต้องแบบไปรักษาตัวก่อน
โอ้ย
อย่างหนึ่งถ้าว่าเราเป็นหนักก็มันก็แฮ่งกระเต็กกระตำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน หนักแล้วมันสิรักษายากเดะ
อย่า
โอ้รถรางก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
วานนี้ก็ไปเยี่ยมบ่จิตวานนี้ก็ ไปเยี่ยมบ่จิตก็ลงไปหาน้องเตี้ยเมื่อวานนี้ เพราะอยากนอนฟังเบิ่งก่อนนั่นนะว่ามัน มันสิรั่วอยู่บ่นะคันว่ามันรั่วก็ อย่าไปหั้นนะ
แต่แต่ห้าว
ย้านย้านว่าแบบเราเจ็บท้องธรรมดาแบบคือเราเจ็บท้อง อาหารเป็นพิษอิหยังเรากินยากินยาแล้วมันเซาหั้นนะ
อืม แต่ว่าเราห้าวเลยก็ยังเจ็บคือเก่าบ่
แม่น
อ๋อบัดบัดเรานอนแบบนี้เลยฮะมันก็ไคอยู่บ่
บ่
อ่าบาดนี้เป็นยังไง
ได้ทรงตัวห่มอยู่
ก็ยังแบบเจ็บคือเก่า
แม่น โอ้ยเนาะ โอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่แซนก็ได้ เป็นแนวนี้เนาะ มันเจ็บแต่มันบ่มันมันมันบ่คิดอยากเฮ็ดอิหยังเลยเดะแต่ว่านี่ก็ถ่ายคลิปให้แจ้ง เอฟ ซี ดอกพี่น้องเนาะเห็นว่าบ่แซ่นไปไสคือบ่เห็นมีจีอยู่เบิดมื้อว่าซั่นนะ
คือไปหาทางสาวแต๋วหรือว่าสาวฝนเนาะหรือว่าเคสอื่นๆเนาะพี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่แสนยังบ่ได้ไป
อ่า เพราะว่าเวียกเวียกงานก็ยังค้างหลายอยู่เดะพี่น้องยังบ่ได้เคลียร์ยังบ่แล้ว
พอดีว่า อืมบัดนี้มาเป็นเจ็บแบบนี้เนาะเจ็บท้องว่าจั่งใดบ่แสนไหวอยู่บ่
อืมอะไร
บ่ไหวก็ไปหาหมอได้บ่แสนเอ้ย
เจ้าประมาณก็สิแวะหาหมอแหละแวะหาหมอค่อยขับไปรถก็พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วขับเป็นบ่รถก็
ได้อยู่รถ
พอได้อยู่บ่
อืมแต่ว่าเจ้าเหยียบจังว่าเจ้าเจ็บจังนั้นจังนั้นถ้าขับแล้วบ่ขับไวแล้วข้อยขับช้าๆเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยบ่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าข้อยก็พอได้อยู่ก็ไปไปแต่ว่าแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นอันนั้นนะเพิ่นว่าเอ้าเจ็บท้องอยู่คือขับรถว่าซั่นนะ
อืม โดยๆเนาะ
มันก็ยังแบบว่าเออพอทนได้อยู่นะพี่น้อง
พอขับได้เนาะ
อ่า
บ่ถึงว่าขั้นแบบเจ็บแรง
มัน อ่า ท้องน่ะมันเจ็บแรงแต่ว่าเราก็ยังมี
ยังพอขับได้บ่
ยังพอแบบคุมๆได้ว่าเออเรานั่นนะ
อืมพี่น้องเอ้ย
อ้ายมันเป็นแนวนี้เนาะแย่เจ็บมาบาดเดียวเนาะกินหยังกินผิดบ่เนาะกินกระเพาะบ่
แต่ว่าเราเจ็บท้องธรรมดาเรากินยงกินยามันก็เริ่มฮ่วยเริ่มหยังแล้วเนาะ
แม่นข้อยบ่ค่อยกินแต่ละยาก็สม้อยอยู่
อันนี้เรากินยาไปสองสามอย่างแล้วยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็ยังบ่เซา
สามอย่างนะกินมาให้ฮากออกบาดนี้
บัดหากออกก็ว่าสิเซาก็ยังบ่เซา
อ้าโธ่ว่ามันห้วยมาปุ๊บปั๊บบาดเดียวก็ไคอยู่เนาะ
แม่นนี่เรากินยาก็ฮ่วยไข้หากออกก็ฮ่วยไข้มันมันมันแบบยังเจ็บตึงติ้งคือเก่ามันนิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เจ็บบิดเด้
แม่นเจ็บแบบติด
แบบคล้ายเจ็บท้องบิดเข้านะ
อ๋อ
โอ้ยเป็นจั่งใดเนาะแท้เป็นมาปุ๊บปั๊บคือเดียวไปสิได้แม่แม่เจ้าอะเนาะ
หากเลาว่าทางแม่ข้อยเลาเจ็บแบบเจ็บแต่ว่าปวดฮากแต่บ่ฮากเลาว่า
อืม
นี่ว่าแซ่นมันเจ็บบัดฮาก
หากออกแล้วกินหลายเติบโรงหมอก็บ่ไกลดอกพี่น้องเนาะลงไปอีกคราวหนึ่งก็ก็ฮอดแล้วโอ้ยตายจั่งเป็นแท้ฝนก็ตกแล้วเรากินอาหารเป็นพิษบ่กินเป็นนำกินพิษกินมีแนวพิษบ่เนาะ
กินหยังบาดนี้ อย่างเราคือกินปกติเราอยู่คือที่กินที่ผ่านมาอยู่เนาะ
แม่น
มันก็บ่ได้ว่ากินแปลกแปลกพี่น้องเอ้ย
แต่มันก็อยากเป็นลักษณะเก่านะเจ็บเป็นลักษณะเก่ามันจะมันแบบว่าอ้าวอ่าเต็งว่าซั่นน่ะ
อืม
เอาๆพี่น้องเนาะทางบ่แสนก็สิได้พอส่ำนี้ก่อนเนาะแต่ว่าทางที่เพิ่นเพราะว่าสิขับรถขับหยังเบิ่งก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันก็พอไปอยู่พอไปได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะขับรถก็มันก็ฮอดแล้วลงไปคราวเดียวนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เอาๆผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะก็
โดย
แจ้งคลิปนี้ให้พ่อให้แม่เนาะพ่อแม่พี่น้องลุ้นเนาะอ่าว่าสิเป็นจั่งใดก็ผู้ใดจั่งสิแจ้งเพิ่มเติมอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดไปหาหมอหลังจากที่ว่าไปหาหมอคันว่าบ่เห็นว่าจะลงคลิปก็อ่าจั่งเดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปๆสบายดีพี่น้องเอ้ยเจ็บในท้องเจ็บอะไรให้มันเจ็บยังดีเลยบ่เจ็บบ่อันนี้ก็เจ็บ ก็เมื่อมันเจ็บฮะเจ็บเริ่มเมื่อ อ่ากำลังเริ่มเป็นเมื่อเช้าเริ่มเจ็บเช้า
ใส่แข้งใส่ ในแข้งเนาะใส่แข้ง อะไรแข้งแข้งเนาะ หายใจเข้าแห้ง นอนหงายคือเก่า
เพิ่นว่าจั่งใดบ่แสน
กระเพาะเป็นกระเพาะ มันวุ่นวายอยู่ว่าซั่น
อืม
กระเพาะมันกำลังวุ่นวายอยู่ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าเอ้า แต่ ย้านแต่แนวเดียวที่น่ะ
เนาะ
ย้านตัวที่ว่าเคยเป็นนั่นนะ
บ่เป็นอันดีแล้วเนาะอืม
ตั้งใจมามับ
แค่แน่พี่น้องเอ้ย
ตั้งใจมามับข้อยก็ได้
<laughs>
บัดนี้มีแต่เพิ่น มันกำลังกวดข้อยเบิ่งกี้เนี่ยมันกำลังแบบวุ่นวุ่นวุ่นวายอยู่ว่าซั่น
มันวุ่นวายอยู่ อ๋อ อืมพี่น้องเอ้ยสุดท้ายแล้วก็มาฮอดโรงหมอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดบัดนี้
วันที่สอง
ที่สองบ่นี่ป๊าห้อยตงเต็งอยู่บัดนี้
วันที่สอง ยากะยากะถุงหนึ่งยากะถุงหนึ่งใส่นี่สองขวด
อ๋อ สองขวด
ไปนี่แล้ววันนี้พี่น้องเนาะเอารอดแล้วว่ะ
อืม รอดแล้วเนาะ
รอดแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เพราะว่าตอนมาน่ะข้อยอุกใจเดะอุกใจว่าเป็นไส้ติ่งโอ้เมื่อยคือหยังนี่
<laughs> รอดแล้วรอดแล้ววันนี้
เนาะๆรอดแล้วบัดนี้
เอ่อตะกี้ก็โฮโฮเข้าไปนั่นน่ะมันแบบมันมันบีบมันเจ็บแบบว่าต่อเนื่องเลยดีนะอ่าเจ็บแบบ
อืมแบบแบบบ่มีวันพักเนาะ
อ่าเจ็บแบบว่าอ่าเจ็บนอนแวะนอนอยู่อ่าปั๊มชั่วโมงหนึ่งก็ยังบ่ไข้อ่าวันนี้เกี่ยวไปกลับไปซื้อยากินยาลงไปอีกบัดนี้
อืม
อ่ากินยาลงไปอีกก็ซื่อๆอยู่บัดนี้วันนี้กลับมาที่กลับมาโรงหมออ่าเพิ่นเพิ่นกวดเบิ่งหยังเพิ่นหยังเพิ่นก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะอ่า
เริ่มเซาแล้วบัดนี้เนาะ
อาจจะเป็นว่าใช้กินยาฤทธิ์ตัวนั้นเด้
มีตัวเราซื้อใหม่
อา
ใหม่เนาะ
อาตัวนั้นแหละแต่วันนี้มันก็ห่วยมันก็เซาเจ็บบัดนี้มันกำลังมาเซาเจ็บแต่ข้าไปให้กูนี่นะ
อืม แสดงว่าตอนนั้นยามันก็สิได้ออกออกทำงานเนาะออกฤทธิ์ซี้นะ
อากำลังออกฤทธิ์อา อันนี้ก็เพราะว่าอันนี้ทั้งเราเรายังบ่ได้กินหยังนำเพิ่นเด้
อืม
เรายังบ่ได้กินยาของเพิ่นแล้วก็ยังอ่ากำลังมาใช้ยานี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามันมันห่วยก่อนเด้ว่าจั่งนี้
มันกำลัง แม่นเนาะ
อ่ามันห่วยก่อนก็เลยเอ้าถือว่ารอดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นก็ถือก็ถือว่าดีเนาะ
โดยโดย
โอ้ตอนมาน่ะโอ้
อ่ามื้อนี้ก็สิ ว่าแต่ก็สิอ่าเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าใช้นี่แล้วบ่แล้วก็สิสิไปเวียกอีกอยู่
แม่น แม่น
<laughs> เพราะว่ามัน
ยังสิยังสิลุยต่ออยู่บ่โอ้โฮว่าแสนเนาะพี่น้องเอ้ย
เด้ <laughs> โพดติ
โพดโพพี่น้องเอ้ย <laughs> ขนาดเจ็บเป็นยังยังบ่ยังบ่รักษายังบ่นั่นพี่น้องเอ้ยยังลุยต่ออยู่
<laughs> เออ ว่ามันไข้แล้วว่าจั่งซี้
อืม
เออไข้แล้ว
ชาใจก็อยากให้โจะได้ว่าแสนเอ้ยอยาก
อ่าได้อยู่
ได้บ่
ได้
อืมจ้ะ
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังไหวเนาะ
โดยเราก็เปลี่ยนเส้นทางบัดนี้นั่นแหละลงไปหา
<laughs> น้องน้องเตี้ยบ่
อ่าแม่น
อืม
มื้อนี้มื้อนี้เอามื้อนั้นเอามื้อมื้ออื่นซะ
เนาะ
อ่า
ให้มันเซาคักๆก่อนเนาะ
โดยโดยเอาร่ำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเราก็ถือว่าอ่ารู้ผลตรวจหยังเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยโดย
โดยโดยโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย